สู่ลมหายใจของบุรีรัมย์อย่างเป็นทางการนะครับ สิ่งที่ผมได้นำเสนอต่อท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในวันนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นในประเทศไทย ผมใช้เวลาโดยการสนับสนุนของภาคราชการ สิบห้า ปีครับ สำหรับการสร้างเมืองบุรีรัมย์จากเมืองผ่านให้เป็นเมืองผัก ทั้งหมดที่ท่านเห็น กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกำลังของภาคประชาชน ภาครัฐเป็นเพียงผู้สนับสนุน ที่เราทำได้เพราะว่าพี่น้องประชาชนคนบุรีรัมย์เนี่ยเรารู้ตัวดีว่าเมืองบุรีรัมย์เราเริ่มต้นอย่างไร มันสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยอำนาจของประชาชน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหลายครับ ท่านมาจากอำนาจของประชาชนครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกท่านครับ ท่านต้องเข้าใจว่าท่านมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสุข หัวใจสำคัญที่สุดก็คือคำว่าบ้านเกิดเมืองนอนครับ วันนี้สำหรับผมนะครับ ความสำเร็จของบุรีรัมย์ที่มีอยู่เนี่ย ผมถ่ายทอดสู่เจเนอเรชันต่อไป